ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีนะครับท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน วันนี้บรรยายหัวข้อชื่อว่า พรหมจรรย์ ตอนที่สองนะครับ ในคราวที่แล้วก็พูด เรื่องพรหมจรรย์ตอนที่หนึ่ง แต่ว่าไม่รู้เข้าเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย นะ วันนี้มาพูดตอนที่สองก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน ไม่รู้จะเข้าเรื่องหรือยัง นะ คำว่าพรหมจรรย์แปลว่าการดำเนินชีวิตที่ประเสริฐหรือว่าหนทางวิธีการ ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติหรือว่าวิธีการเป็นอยู่ชนิดที่มันดีที่สุดเลิศที่สุด แล้วก็สอดคล้องกับความจริงมากที่สุดได้ประโยชน์จากความจริงมากที่สุด อย่างนี้นะ ซึ่งเป็น ทางดำเนินหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตที่ประกาศโดยคนที่รู้มากที่สุดรู้ดีที่สุดแล้วก็รู้จบที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าครับ ในคราวที่แล้วก็พูดถึงธรรมะหรือว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เป็นธรรมะแบบกลางๆวันนี้ก็จะพูดถึง พื้นฐาน ของพรหมจรรย์ ว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานของอะไร ก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของธรรมะที่ได้พูดไปเมื่อคราวที่แล้วนั่นแหละ พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่ตรัสรู้ความจริงแล้วก็เอาความจริงนั้นมาเป็นพื้นฐาน ในการ ที่เราจะได้ใช้ชีวิตชนิดที่มันถูกต้องแล้วก็ได้รับประโยชน์จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะแยกให้ดูนะแต่ว่าก็จะ ให้ดูเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับ เท่าที่พอนึกได้นะ อันนี้ เรื่องเกี่ยวกับพรหมจรรย์ข้อที่หนึ่งก็คือพรหมจรรย์ประกาศบนพื้นฐาน ความจริง พรหมจรรย์ประกาศบนฐานความจริง ฐานความจริงก็ได้พูดไปในคราวที่แล้ว ซึ่งก็กล่าวถึงธรรมะทั้งปวง หรือว่า ธาตุหรือว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่สองข้างหลักๆคือสังคตธรรมได้แก่สังขารสิ่งที่ ปรุงแต่งเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คือขันธ์ห้า หรือว่าชีวิตเราเนี่ยทีนี้จะแยกออกเป็นนามรูปกายจิตหรือแยกออกเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่เรา นะอันนี้ก็คือสังคตธรรม หรือว่าเป็นตัวทุกข์เป็นตัวที่ ไร้แก่นสารไร้ตัวตนเป็นตัวที่น่าเหน็ดเหนื่อยกับมัน มันเป็นภาระ เป็นของที่เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้นะครับ อันนี้คือสังคตธรรม หรือว่าชีวิตเรานี่เองเป็นตัวทุกข์ ส่วนธรรมะอีกข้างหนึ่งเป็นอสังคตธรรม ธรรมะที่ไม่ต้องมีปัจจัยปรุงแต่ง นิโรธะหรือว่านิพพาน หรือว่าใช้ชื่ออื่นๆก็ได้ในคราวที่แล้วก็ยกชื่อมาหลายๆชื่อเช่นเป็นความสงบระงับของสังขารทุกๆอย่าง อย่างนี้ก็ได้ เป็นความสละความสลัดคืนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะพูดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้คำไม่กี่คำมานะ หรือเป็นดับทุกข์นะมีทุกข์กับดับทุกข์ ทุกข์ก็คือชีวิตขันธ์ห้าอันนี้เป็นทุกข์ส่วนนิพพานนี้ก็ดับทุกข์ดับชีวิตดับขันธ์ห้า ขันธ์ห้าดับสนิทที่ไหน ก็ดับสนิทที่นิพพาน นะแต่ว่าธรรมะทั้งหมดทั้งปวงก็ล้วนเป็นธรรมะคือเป็นของที่เป็นกลางๆถ้าสังคตธรรมก็เป็นสมบัติแบบโลกโลกเป็นสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราจะสร้างจะทำอะไรขึ้นมาก็จะเป็นไปตามที่เราสร้าง นะเป็นไปตามเหตุ ส่วนนิพพานนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราสร้างมันมีมันดำรงอยู่ และเป็นความดับทุกข์แต่ก็ไม่มีตัวตนเหมือนกันนะครับ อันนี้ ธรรมะทั้งปวงก็มีสองข้าง มีข้างทุกข์กับข้างดับทุกข์นะครับ ฉะนั้นพอท่านเข้าใจอย่างนี้หรือว่ามองเห็นอย่างนี้แล้ว พรหมจรรย์ก็ต้องประกาศไปในทางที่จะทำให้ดับทุกข์อย่างแน่นอน นะเพราะว่าข้างทุกข์คงไม่มีใครอยากได้ ยังมีใครอยากได้บ้างข้างทุกข์เนี่ย นะ ทุกข์ของที่เป็นภาระของน่าเกลียดของไม่น่ารักเนี่ยนะ เกิดมา ก็ต้องทุกข์ทรมานเกิดมา ก็เหนื่อยเหนื่อยแม่ที่คลอดออกมาเกือบตายเหมือนกันนะ เกิดมาแล้วก็ลำบากคนโน้นลำบากคนนี้ลำบากลำบนเกือบตาย นะครับมานั่งอยู่นี่ก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ติดเกือบก็ตายเหมือนกัน เกือบตายแล้วก็จบลงอย่างเศร้าโศกอีกตายจริงๆแต่ไม่ตายจริงก็เกิดใหม่อีกแล้ว เกิดใหม่ก็เรียนหนังสือใหม่เหมือนกันนะเรียนหนังสือก็เกือบตายเหมือนกัน นะเสร็จแล้วก็แก่แก่แล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่วนเวียนไปอย่างนี้ อันนี้ฝ่ายทุกข์นะครับไม่รู้ท่านยังอยากจะเอาอีกหรือเปล่า ถ้าท่านอยากจะเอาว่าตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะ ถ้ายังอยากจะเอาอยู่ก็ไม่เข้าใจพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าประกาศอยู่บนพื้นฐานของความจริง ความจริงข้างโลกนี่มันข้างทุกข์มันเอาไม่ได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ ถ้าจะได้แก่นสารอะไรจากโลกบ้างก็ต้องได้ความหลุดพ้นหลุดพ้นจากโลกนะมาอยู่ในโลกก็ห่างโลกไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช้ได้ มาเกิดบ่อยๆก็ห่างจากความเกิด ความเกิดไม่มีอิทธิพลและไม่อยากเกิด มาตายบ่อยๆก็ความตายก็หมดอิทธิพล ไม่ได้กลัวตายแล้วก็ไม่ได้อยากตายด้วย ไม่ได้รักตาย แล้วก็ไม่ได้กลัวตายด้วยอย่างนี้นะ มาอยู่ในโลกโลกมันมีสุขมีทุกข์ก็ ถ้าจะได้แก่นสารสาระจากสุขจากทุกข์ก็คือได้ห่างออกไปจากมันเนี่ยนี่ทำนองนี้นะครับพรหมจรรย์ก็จะประกาศในทำนองนี้คือว่าเอาหลักความจริงนั้นมาเป็นฐานรองรับแล้วก็ประกาศวิธีการ ปฏิบัติหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตที่มันดีที่สุดเลิศที่สุด ที่จะได้ผลที่สุดผลคือดับทุกข์หรือว่านิพพาน ซึ่งเป็นแก่นสารหรือว่าเป็นสมบัติจริงๆที่เรียกกันว่า นิพพานสมบัติหรือ สมบัติของบุคคลสมบัติของคน ถ้าเป็นสังคตธรรมนี้มันเป็นสมบัติของโลกเป็นของปรุงแต่ง ก็เป็นสมบัติเหมือนกันแต่ว่า สมบัติผลัดกันชมไปเรื่อยๆมันไม่ มั่นคงถาวร ส่วนนิพพานนั้นเป็นสมบัติของคน เป็นความดับทุกข์นะครับ พอเข้าใจอย่างนี้แล้วท่านก็จะรู้ว่าพรหมจรรย์หรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตที่พระพุทธเจ้าประกาศเอาไว้ ก็เพื่อให้ มันดับทุกข์ให้ทุกข์มันลดลงไม่ให้มันทุกข์เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่ให้มันเรื่องมันมีเรื่องยุ่งยากให้มันยุ่งเหมือนกันแต่ว่าให้มันยุ่งแต่น้อยอย่าให้มันยุ่งมาก หาวิธีไม่ให้มันยุ่ง ความหมายคืออย่างนั้น แต่ไหนๆมาแล้วก็ต้องยุ่งเหมือนกันแต่ว่าให้มันยุ่งแต่น้อยๆไว้อย่าให้มันยุ่งเยอะอย่าให้เรื่องมันยืดยาว แล้วที่มุ่งหวังจริงๆหรือว่าที่ต้องการจริงๆที่ปรารถนาจริงๆก็คือดับทุกข์ไปอันนี้หลักของพรหมจรรย์ นะครับ ทีนี้ ฐานความจริงเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็กฎแห่งธรรมทั้งปวงกฎแห่งความจริงก็มีอยู่4ประโยคหลักๆซึ่งเป็นกฎใหญ่ที่ครอบกฎทั้งปวงไว้นะกฎอื่นๆก็จะอยู่ภายใต้กฎนี้หมด ถ้าเราจะเข้าใจกฎอื่นๆเช่นกฎของทีชะกฎของอุตุกฎของจิตกฎของกรรมหรือกฎอื่นๆเนี่ยก็ต้องเข้าใจกฎนี้ซึ่งเป็นกฎที่ครอบกฎทั้งปวงไว้ก็เลยเรียกว่ากฎแห่งธรรมทั้งปวง นะครับก็คือ สัพเพสังขาราอนิจจาอันนี้คงได้ยินประจำอยู่แล้ว สังขารสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์คงสภาพเดิมไม่ได้ สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน มีตัวตนแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวตน คำว่าไม่ใช่ตัวตนก็ต้องเข้าใจดีๆเข้าใจในแง่อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท ความมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นทีนี้ให้สนใจ ในแง่มุมเฉพาะปฏิจจสมุปบาทก็พอ เรื่องความเกิดขึ้นของกองทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับของกองทุกข์เป็นอย่างนี้ก็พอเพราะว่าถ้าไปสนใจเรื่องอื่น มันก็เป็นเรื่อง อิทัปปัจจยตาเหมือนกันแต่ว่าบางที มันเกินจำเป็นไปนะให้สนใจแต่ในแง่ปฏิจจสมุปบาทจึงมีชื่อยาวๆบอกว่า อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนะครับ อันนี้ก็กฎแห่งธรรมทั้งปวง เป็นตัวสร้างและเป็นตัวทำลาย แล้วก็บางอันก็ไม่ได้สร้างไม่ได้ทำลายมันดำรงอยู่คือพระนิพพานก็มี นะครับ ในคราวที่แล้วก็ได้พูดไปแล้ว เกี่ยวกับกฎเหล่านี้นะครับธรรมะทั้งปวงและกฎแห่งธรรมทั้งปวงเหล่านี้แหละ จะเอามาเป็นฐานสำหรับ ตั้งพรหมจรรย์ขึ้นมาหรือว่าตั้งการดำเนินชีวิตให้มันสอดคล้องกับเรื่องเหล่านี้ นะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับอนิจจัง เพราะว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงมันก็เลยเจริญได้ นะ ในเมื่อมันเสื่อมมันก็เลยไม่เสื่อมก็ได้อะไรพวกนี้นะเดี๋ยวฟังดูท่านก็จะงงไปเรื่อยๆ แต่ไม่เป็นไรนะถ้า เข้าใจแล้วก็จะเข้าใจพรหมจรรย์ว่ามันดีอย่างนี้ มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎความจริงนะครับกฎความจริง ในคราวที่แล้วก็พูดไปแล้วนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับพรหมจรรย์เลย ฉะนั้นวันนี้ก็เข้าหัวข้อแล้วเข้าเรื่องแล้ว พรหมจรรย์ประกาศบนฐานความจริง ในเดือนหน้าต่อไปก็จะพูดถึงธรรมะที่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ ในภาษาธรรมะท่านเรียกอาทิพรหมจรรย์ เวลาท่านไปอ่านในพระสูตรต่างๆทำไมพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมะข้อนี้ไว้เพราะว่าธรรมะข้อนี้เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์อะไรพวกนี้นะครับอันนั้นพูดให้อยากมา คราวต่อไปนะแต่วันนี้พูดเรื่อง พรหมจรรย์ประกาศบนฐานความจริง แต่ที่จริงถ้าเข้าใจความจริงแล้วก็รู้ว่าพรหมจรรย์ประกาศบนฐานอันนี้ก็ใช้ได้แล้ว ถือว่าจบแล้ววันนี้นะครับแต่ว่าเวลายังเหลือผมก็จะขยายความซึ่งขยายไปแล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นหรือว่ายิ่งขยายยิ่งงงก็ได้ นะคือถ้าเข้าใจอย่างนี้มันก็จบแล้วนะก็คือรู้ว่า พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อดับทุกข์แล้วก็อยู่บนฐานความจริงคือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนและสิ่งต่างๆเกิดจากเหตุ บนฐานเป็นอย่างนี้เท่านั้นแหละถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อให้เข้าใจเพิ่มขึ้น อันนี้คิดเอาเองนะอาจจะเข้าใจเพิ่มขึ้นหรือว่า คือผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะอาจจะ งงหนักขึ้นก็ได้ก็จะยกตัวอย่างมาสักหน่อย นะครับ ที่เป็นเช่นนั้นที่พรหมจรรย์ประกาศบนฐานความจริงก็เพราะเหตุว่า เป็นคำประกาศโดยพระพุทธเจ้าผู้ที่ รู้แจ้งโลกนี่จะมีคำบอกเอาไว้อยู่เรื่อยๆในพระสูตรต่างๆครับ ท่านก็เคยท่องประจำอยู่แล้วเนี่ยนะ ในทีฆนิกายศีลขันธวรรคสามัญญผลสูตรพระพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าชาติศัตรูบอกว่า อิทมหาราชตถาคโตโลเกอุปัชชติ ดูก่อนมหาบพิตรตถาคต เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อรหังเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโตเสด็จไปดีแล้ว โลกวิทูรู้แจ้งโลก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นนายสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเดวมนุสสานัง เป็นเทวดาเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ภควาเป็นผู้ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกังสเดวกังสมารกัง สัพพรหมกังสัตสมณพรหมนิงปชังสเดวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเตติ พระตถาคตนั้น ทรงกระทำให้แจ้ง ซึ่งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ทำให้แจ้งหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะและพราหมณ์ทั้งเทวดาและมนุษย์ แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองสยังอภิญญานะ ทำให้แจ้งด้วยตนเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม โสธัมมังเดเสติ พระตถาคตนั้นแสดงธรรมะซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ อาดิกัลยาณังงามในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณัง งามในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง งามในที่สุดสาถังสพยัญชนะถึงพร้อมด้วยอัฏฐะถึงพร้อมด้วยพยัญชนะ เกวละปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยครบถ้วน สมบูรณ์แบบนะคือความจริงนี่พระองค์รู้หมดนะความจริงบอกไปแล้วในคราวที่แล้ว ทีนี้ด้วยความที่พระองค์ทรงรู้หมดรู้แจ้งเป็นสัพพัญญูอย่างนั้นก็เลยประกาศพรหมจรรย์ชนิดที่บริสุทธิ์ คือไม่มีเรื่องตัณหาไม่มีเรื่องทิฏฐิไม่มีเรื่องอคติใดๆว่า ถ้ามาเดินตามทางนี้แล้วจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆอย่างนั้นก็หาไม่ มาอย่างนี้แล้วจะมีคนตามเป็นขบวนขบวนอย่างนี้ก็ไม่ใช่ จะหาพวกหาฝูงอย่างนี้ก็ไม่ใช่จะประกาศลัทธิอะไรขึ้นมาเพื่อทำลายลัทธิอื่นก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าพระองค์เป็นคนรู้หมดนะเป็นสัพพัญญูก็เลยประกาศพรหมจรรย์ชนิดที่บริสุทธิ์ บริบูรณ์โดยครบถ้วนไม่มีขาดตกบกพร่องไม่มีสิ่งไหนที่ควรเติมเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องมีสิ่งไหนที่ควรเอาออกไปคือมันพอดีพอดีแล้วสมบูรณ์แบบแล้วทำนองนี้ นะครับ อันนี้ เพราะว่าพรหมจรรย์นี้ประกาศโดยผู้ที่รู้ความจริงอย่างถึงที่สุด จึงประกาศอยู่บนฐานความจริงนะ ทีนี้ ประกาศยังไงบ้างเดี๋ยวจะยกตัวอย่างมาบางอันครับยกมาบางอันก็พอ ส่วนรายละเอียดท่านก็ไปอ่านเอาเองนะ เช่นเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท อย่างนี้นะ ที่สำคัญสำคัญท่านทั้งหลายคงจะท่องได้แล้ว เริ่มต้นก็อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี สังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี ไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ควรจะท่องกันให้ได้นะครับท่องให้ได้ทุกคนนะ ถ้าท่องไม่ได้ก็เสียชื่อเกินไปนะครับ ตอนนั้นถ้าอยากจะมีชื่อก็ท่องไว้หน่อยนะ ท่องไม่ยากเกินไปนะครับไม่กี่ประโยคเอง นะ12ประโยคนะคือมัน11อาการ11ลักษณะแล้วก็มีสรุปตอนท้ายเท่านั้นเอง จนถึงเอวเมตัสสะเกวลัสสะดุขขันธัสสะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นของกองทุกข์ล้วนๆย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ เป็นความเกิดขึ้นของกองทุกข์ล้วนๆเมื่อกี้พูดถึงเรื่องทุกข์แหละชีวิตขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ ทีนี้ความเกิดขึ้นของกองทุกข์หรือว่าของชีวิตเนี่ย เป็นกองทุกข์ล้วนๆถ้าพูดง่ายๆก็กองทุกข์ 100% ไม่มี ผิดไม่มีเพี้ยนไม่บอกว่าแม้ทุกข์95สุข 5% ไม่ใช่งั้น